ครับต้อนรับเข้าสู่ Channel On The Bed Channel ที่แชร์ทุกเรื่องราวของเซ็กส์และความรัก คลิปนี้ก็ได้รับการ request เข้ามานะครับ แล้วผมอ่านชื่อไม่ออกก็ขออภัยด้วย แล้วเขาขอให้แชร์วิธีการทำให้ผู้หญิงมีอารมณ์ร่วม ซึ่งอันดับแรกเราต้องมองในตัวเองก่อน ว่าเราดูแลตัวเองดีไหม รูปร่างน่ามองหรือเปล่า หรือว่าเราจะมีกลิ่นตัว คือบางครั้งถ้าหากเราไม่ค่อยดูแลตัวเอง มันอาจทำให้มีกลิ่นตัวได้ และเมื่อผู้ผู้หญิงเขาได้กลิ่นนะครับ ก็ทำให้เขาหมดอารมณ์ได้เช่นกัน ดังนั้นดูแลตัวเองแล้วก็รักษาความสะอาดร่างกายดีๆ ต่อมา มาที่เรื่องของเธอกันบ้าง คือคุณต้องมองให้ออกว่าแฟนคุณเนี่ย เขาจะมีอารมณ์หรือว่าปลดปล่อยอารมณ์ได้มากที่สุดในสถานการณ์ไหน คือผู้หญิงบางคนจะสามารถปลดปล่อยอารมณ์ได้เมื่ออยู่ในที่เงียบๆสงบแล้วก็มีความเป็นส่วนตัว บางคนก็อาจจะชอบสถานการณ์ที่ตื่นเต้นหน่อย และบางคนก็อาจจะชอบสิ่งที่แตกต่างออกไป คุณต้องมองให้ออกครับว่าเธอเป็นแบบไหน เพราะผู้หญิงแต่ละคนเนี่ยมีความชอบที่แตกต่างกัน ต่อมาเปลี่ยนแปลงบ้าง คือถ้าคุณทำอะไรแบบเดิมๆทุกครั้ง จนเธอรู้แล้วเนี่ยว่าต่อไปคุณจะทำอะไรทำให้เธอรู้สึกเบื่อแล้วก็ไม่ค่อยมีอารมณ์ร่วมกับคุณ คุณสามารถแก้ไขปัญหานี้ได้ โดยการเปลี่ยนท่าบ้าง หรือเปลี่ยนสถานที่ และเทคนิคง่ายๆที่ผมจะมาแนะนำก็คือการใช้ผ้าปิดตา จากนั้นใช้ฝ่ามือหรือหลังมือ ลูบไปที่ขาของเธอ หลัง สะโพก ใบหน้า แล้วก็ลำคอช้าๆ จากนั้นก็ลูบเข้าไปใกล้ๆจุดที่เธอเสียวที่สุด ซึ่งบริเวณนี้จะแตกต่างกันไปในผู้หญิงแต่ละคน คุณต้องลองหาดูว่าจุดที่เสียวที่สุดของเธออยู่ตรงไหน เมื่อคุณเลื่อนมือไปใกล้ๆจุดนี้แล้วให้เลื่อนมือออกมา จะสามารถกระตุ้นอารมณ์ของเธอได้มากขึ้น เมื่อทำแบบนี้ไปสักพักหนึ่งแล้ว เธอก็จะมีอารมณ์มากขึ้นเรื่อยๆ และเมื่อถึงจุดหนึ่ง คุณก็สามารถเลื่อนมือไปสัมผัสบริเวณนี้ได้ ข้อที่สี่ เรื่องของจิตใจ ถ้าเธอเจอปัญหาอะไรมาหรือว่ามีเรื่องให้เครียดให้คิดมากเนี่ย เธออาจจะไม่ค่อยอยากมีเซ็กส์หรือว่าไม่ค่อยมีอารมณ์ คุณต้องช่วยให้เธอรู้สึกสบายใจให้เธอเลิกคิดมากเรื่องพวกนี้ซะก่อน เมื่อนั้นเธอจะมีอารมณ์กับคุณได้อย่างเต็มที่ ถามเธอดู คือผู้ชายส่วนใหญ่มักจะคิดว่าตัวเองรู้อยู่แล้วว่าผู้หญิงเสียวตรงไหนชอบให้ทำแบบไหน เพราะอาจจะเคยมีประสบการณ์มาก่อน หรือว่าเคยได้ยินหรือว่าได้อ่านมา แต่ความคิดนี้มันก็ไม่ถูกซะทีเดียว เพราะผู้หญิงส่วนใหญ่ จะชอบอะไรแตกต่างกัน สิ่งที่ใช้ได้ผลกับคนหนึ่งอาจจะใช้ไม่ได้ผลกับอีกคนก็ได้ ดังนั้นวิธีที่ดีที่สุดที่จะทำให้เธอมีอารมณ์ คือถามเธอว่าเธอเสียวตรงไหนชอบให้ทำแบบไหนและทำแบบนั้นให้กับเธอ ปัจจัยสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่จะทำให้เธอมีอารมณ์กับเรามากๆก็คือ การแคร์ความรู้สึกเธอ ยิ่งคุณแคร์ความรู้สึกเธอมาก และเธอรู้สึกว่าคุณเป็นห่วงหรือว่าคุณแคร์เธอเนี่ย จะยิ่งทำให้เธอมีอารมณ์กับคุณมากๆ ข้อที่หก การจัดห้อง คุณลองคิดดูง่ายๆก็ได้ว่า ห้องที่รกมีของอยู่เต็มห้องเลยทั้งบนพื้นแล้วก็บนเตียงกับอีกห้องนึง เป็นห้องที่สะอาด โล่งๆ เปิดโคมไฟสีเหลืองอ่อนๆ มีเทียนหอม และจุดเทียนหอมทำให้กลิ่นเนี่ยหอมไปทั่วห้องเลย พร้อมกับเปิดเพลงเบาๆ คุณคิดว่า ผู้หญิงจะมีอารมณ์อยากมีเซ็กส์ในห้องไหนมากกว่ากัน ต่อมาวิธีสุดท้ายก็คือการปล่อยไปตามอารมณ์ คุณไม่จำเป็นต้องวางแผนว่าจะทำอะไรก่อนหลัง ปล่อยตัวปล่อยใจไปตามอารมณ์ และอ่านภาษากายของเธอด้วย แค่ทำให้เธอและคุณเนี่ยมีความสุขไปด้วยกันทั้งคู่ได้ แค่นี้ก็ดีแล้วครับ ใครอยากให้ผมทำคลิปเรื่องอะไรก็บอกกันเข้ามาได้ และใครที่ชอบคลิปแนวนี้ก็ช่วยกดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วย แล้วพบกันใหม่วันพฤหัสหน้า สวัสดีครับ